วิธีย้าย Facebook ไปใช้งานในมือถือเครื่องใหม่ ข้อมูลไม่หาย เพื่อนไม่หาย เข้าได้ทั้ง Facebook และแชท Messenger เรามาดูขั้นตอนล่าสุดพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook ในมือถือเครื่องเก่าก่อน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดขีดสามขีดด้านบนขวาตรงนี้นะครับ ต่อไปให้กดฟันเฟือง การตั้งค่า หน้าต่อไปกด Meta ศูนย์บัญชี เสร็จแล้วให้กดเมนูรายละเอียดส่วนตัว และกดไปที่ข้อมูลติดต่อ ในหน้าข้อมูลติดต่อนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่เบอร์โทรที่แสดงผลในหน้านี้ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ลองเช็คดูนะว่าเบอร์โทรที่เรากดเข้ามา ด้านล่างตรงนี้มันเป็นบัญชี Facebook ของเพื่อนๆหรือไม่ ถ้าเป็นบัญชี Facebook นะครับ ก็แปลว่าเบอร์โทรนี้ได้ผูกกับบัญชี Facebook ของเราอยู่ เราจะใช้เบอร์นี้นะครับในการเข้า Facebook ที่มือถือเครื่องใหม่ แต่เพื่อนๆนะครับก็ต้องมาเช็คนะว่าเบอร์โทรนี้เพื่อนๆนะครับยังใช้งานอยู่ปัจจุบันหรือไม่ ถ้าเบอร์นี้ไม่ได้ใช้งานแล้ว ให้เพื่อนๆนะครับไปเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรใหม่ล่าสุดที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะวิธีการเปลี่ยนเบอร์ในเฟซเมตาล่าสุด สองพันยี่สิบสาม ไว้ตรงคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้ และถ้าเบอร์ตรงนี้เป็นเบอร์ล่าสุดที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันแล้ว ก็ให้มาทำที่มือถือเครื่องใหม่จากตัวอย่างนะครับ เรามาที่มือถือเครื่องใหม่แล้ว ก็มือถือเครื่องใหม่นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนำเบอร์ที่ผูกกับบัญชี Facebook ย้ายมาใส่ที่มือถือเครื่องใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เรากดเข้าไปที่ Play Store ต่อไปนะครับ ให้กดการค้นหาตรงนี้นะครับ และพิมพ์คำว่า Facebook เข้าไปเลย พิมพ์ตามนี้ไปเลยเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่ Facebook อ่าจากนั้นนะครับ เราจะเจอแอป Facebook ขึ้นอยู่ในหน้านี้ ก็ให้ลองเช็คดูนะว่าตอนนี้สถานะด้านหลังตรงนี้มันเป็นติดตั้งหรือว่าเป็นเปิด ถ้าเป็นติดตั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดติดตั้งได้เลยนะครับ มันจะติดตั้ง Facebook ลงในมือถือเครื่องใหม่ให้เราเนาะ เมื่อติดตั้งเสร็จมันจะเป็นเปิดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเปิดแล้วให้เพื่อนๆนะครับ กดช่องค้นหาตรงนี้อีกหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ ก็ลบ Facebook ออกไป และพิมพ์คำว่า Messenger พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดค้นหาได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เราจะเจอแชท Messenger ก็เหมือนเดิมครับ ให้เรามากดติดตั้งจนมันขึ้นเป็นเปิดแบบนี้เนาะ ถ้าขึ้นเป็นเปิดทั้ง Facebook และ Messenger แล้ว ก็ให้เรานะครับไปเข้า Facebook ได้เลยครับ ก็ออกจากหน้านี้เนาะ จากนั้นนะครับ ให้ไปหา Facebook ในเครื่องมือถือของเรา เมื่อเจอ Facebook แล้วให้เรากดเข้าไปที่ Facebook ได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถมาใส่เบอร์มือถือด้านบนตรงนี้ และรหัสผ่าน Facebook จากนั้นนะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ลืมรหัส Facebook ก็ให้มากดตรงนี้นะครับ ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ จากนั้นนะครับมันจะมี pop-up Facebook นะครับจะขออนุญาตเข้าถึงผู้ติดต่อและโทรศัพท์ ตรงนี้นะครับเราจะกดอนุญาตหรือว่าปฏิเสธก็ได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับกดปฏิเสธแล้วกันเนาะ หน้าต่อไปนะครับให้เรามาป้อนเบอร์มือถือที่ผูกกับบัญชี Facebook ในช่องนี้อ่ะก็จะเป็นเบอร์มือถือที่เราเข้าไปดูในเครื่องเก่าเนาะก็ป้อนให้ครบสิบหลัก เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับให้กดค้นหาบัญชีตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับให้เรามากดรับรหัสหรือลิงก์ทาง เอส เอ็ม เอส ตรงนี้เลยครับ และกดดำเนินการต่อ ในหน้าต่อไปนะครับให้เราไปเอาข้อความยืนยันตัวตนที่ Facebook ส่งมาทางเบอร์มือถือที่เราผูกกับ Facebook ก็จะเป็นรหัสในการยืนยันตัวตนหกตัวเนาะก็นำรหัสนั้นมาป้อนในหน้านี้และกดดำเนินการต่อได้เลยครับแต่มือถือของเพื่อนๆบางคนเนาะมันจะเป็นการป้อนรหัสแบบอัตโนมัติและไปสู่ในหน้าต่อไปได้เหมือนกัน ในหน้าต่อไปนะครับถ้าเรากดอนุญาตในหน้านี้เราจะเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ในมือถือเครื่องใหม่ครั้งต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ หน้าต่อไปสร้างรหัสผ่านใหม่ในเมื่อเราลืมรหัสผ่านเดิม Facebook นะครับก็จะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่เพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ในครั้งต่อไปก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดในช่องนี้ และสร้างรหัสผ่านใหม่ของเพื่อนๆเข้าไปได้เลยครับแนะนำนะครับให้ป้อนภาษาอังกฤษหรือว่าตัวเลขผสมกันอย่างน้อยหกตัวหรือว่าถ้าอยากจะเพิ่มความปลอดภัยเนาะก็ให้ใส่สัญลักษณ์ไปในรหัสผ่านตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ เมื่อสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับให้มาดูส่วนนี้นิดนึงถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากให้มือถือเก่าเข้า Facebook ได้แล้วนะครับให้มาติ๊กตรงช่องนี้แต่ถ้ายังต้องการอนุญาตให้มือถือเครื่องเก่าล็อกอินเข้า Facebook ค้างไว้ก็ไม่ต้องติ๊กในช่องนี้ตรงนี้เราเลือกได้ถ้าเลือกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับให้กดดำเนินการต่อ ในหน้าต่อไปนะครับถ้าเราใช้มือถือใหม่นี้เป็นเครื่องหลักเนาะตรงนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆกดบันทึกไว้ ต่อไปนะครับจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ Facebook จะขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งของเราตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะอนุญาตก็ได้หรือว่าปฏิเสธก็ได้นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเข้าใช้งาน Facebook แบบนี้ให้เพื่อนๆนะครับลองกดไปที่รูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายบนตรงนี้เนาะ โอเคครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเป็นโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะก็แสดงว่าตอนนี้เราได้เข้าเฟซเดิมในมือถือเครื่องใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเพื่อนหรือว่าข้อมูลโพสต์ทั้งหมดนะครับจะยังอยู่ครบไม่หายไปไหนสามารถใช้งานเฟซเดิมต่อไปได้เลยครับและแชทเฟซนะครับเราก็สามารถเข้าได้ก็ให้เพื่อนๆนะครับออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ Messenger อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับถ้าเราใช้มือถือเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักตรงนี้แนะนำให้กดบันทึกไว้ จากนั้นนะครับ Facebook จะแนะนำให้เราอัปโหลดรายชื่อติดต่อในมือถือเราเนาะตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเปิดก็ได้นะครับหรือว่าจะกดไม่ใช่ตอนนี้ก็สามารถทำได้เนาะ อ่าเสร็จแล้วนะครับให้กดตกลง โอเคครับ เราก็จะสามารถเข้าใช้งานแชทเฟซหรือว่า Messenger ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับเปลี่ยนมือถือเครื่องใหม่ และอยากจะใช้เฟซเดิม รวมไปถึงแชท Messenger เนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆกันได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ